ฉันงงหมดละเอ้ยผักผักเออโอ้โหเต็มเลย เต็มเลยเต็มเลยอ้าว
โอ้ โอ้ โอ้
อ้ายอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
ตายแล้ว สุ่มในด่านที่มันกว้างๆอ่ะ เอาลัคกี้กายมาก็ได้นะพี่ลัคกี้กายสี่
อุ้ยมีคนเดินมาหาฉันกะละทีอะ ตายละอ้าโดนกี อืมอืม กะละเทียโอเค เมื่อกี้ลืมเปิดเสียงดิด เอ้ย โอ้ my god มี skill ไม่ใช้ด้วย <laughs> มี skill ไม่ใช้เหรอ โอ้โดนโดนโดนพักพักเออวินทั้งสองฝ่าย
แต่ผมไม่แคร์ผมไม่อยากปั่น
โดนแน่นี่โดน เฮ้ยโดน มีคนเข้าดิสมาครับ อ๋อขอบคุณค่ะ อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวผมไป
โดนกี บักเป้มอย่ากวนกูหวาดคลิปอยู่ ไอ้
ตามผมมา
ตายละ ไหนอ่ะ อ๋อ
สะพานมาหมุนหมุนไม่ได้
หมาหมุนมันไม่ได้ตามมาละ เอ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 
ไปสวยสวยสวย
แม่เหล็กเต็มเลย ตายแล้ว
แม่เหล็กเต็มเลย
เอ้ย
เฮ้ยมันเปลี่ยนเป้าหมายมันเปลี่ยนเป้าหมาย
โอเคงั้นนู่นนี่กันนะครับกู มาอะไรอ่ะ เฮ้ยมันไม่โดนแม่เหล็กอ๋อโดนกี ปั่นไฟดีกว่า อุ้ยเข้าไปแล้ว
วาย
ทุกคน
หน่วยซับมาช่วยแล้ว
เอ้ยโดน
ดูสิว่าแกจะกล้าทำ
ขั้วไหนอ่ะ ฉันงงหมดละเอ้ยผักผักเออ โอ้โหเต็มเลย เต็มเลยเต็มเลยอ้าว
โอ้ โอ้ โอ้
อ้ายอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
ตายแล้ว
ตายละเอาไงดี
พี่พี่พี่โดนตีทีนึงแล้วฮิวเลย
เออ
มัน
เอาสิเออลุกแล้วลุกแล้วไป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 เออ มาละ มาละ เอ้ยขั้วไหนนี่ผักเฉย โอ้โอ้โอ้อ๋อ
ไปก่อนนะคะเพชรกลัวค่ะ
ตายละ นู่นนี่กันนะกันนะกลัว ตายแล้ว อุ้ยเขาเห็นแล้ว
ตาทิพย์ละตาทิพย์ละตาทิพย์แล้วตาทิพย์แล้ว
เอ้ยดูดอ้ายเกือบโดน
ขั้วเดียวกันนะพี่สีเดียวกันจะเป็นขั้วผัก แต่ว่าถ้าสีมันตรงกันข้ามมันจะดูดพี่
เฮ้ยลืมว่าเจ็บอยู่
อะไรคะอีดอกทอง
ลมได้แล้วเออบึมเย่ สรุปควรไปช่วยหรือไม่ควรไม่ควรเหรอ
ไม่พี่เพราะว่าถ้าถ้าถ้าพี่ไปอ่ะคือบิงมันจะ cooldown เสร็จแล้วมันจะเปลี่ยนเป็น tele ได้
อือฮึ อือฮึ
เราปั๊มแม่เหล็กอยู่ตรงนี้
โอเค ดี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 คอนเทนต์สร้างสรรค์ดี เอ้ย โอ้สวัสดีค่ะ อ๋อทำไงวะฉันเนี่ย เข้าไปให้มันตีเนี่ย มันไล่ใครอ่ะมันไล่ฉันเนี่ย เอ้ยปลาไม่เหล็กไม่ค่อยแม่นเลย นี่ไงหนูดีกันนะก็หนูกลัว
ก็ได้นะ
เปิดกล้องปะ เหมือนจะเปิดนะ
ไอ้ผมว่าเปิด
เปิดแน่เลยนี่ไงจริงด้วยหลบทันเดี๋ยวฉันไปช่วยมิดแกนเองช่วยช่วยทันไหม เหมือนได้ยินเสียงโจเซฟใกล้ๆอ๋อเรื่องจริง not cake อ๋อ ทันอยู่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 เออจับนางเก้าอี้ไม่ทันละสิโอ้แม่งเดินเร็วจังวะ เรื่องราวดีๆเวอร์เมื่อกี้กูปาแม่เหล็กหรือยัง โอ้แม่เหล็กมันปายากอ่ะ อย่าหาใช้นะคะอุ้ยขอบคุณค่ะคุณตำรวจบอกให้หนูก็ดี อ๋อมิดแกนจะโดนตีทีเดียวล้มอ่ะ อุ้ย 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 ผลักออกอุ้ยหลาย step จังโคตรหลาย step อะอ๋อเรื่องราวดีๆเวอร์ เอ้ยแม่เหล็กอยู่ไหนบ้างเนี่ย เดี๋ยวฉันปาให้ เฮ้ยมันปาไม่ตรง อ๋อติดคืออีกเฮ้ยติดคือ อือฮึ โอ้ my god โอ้ my god <laughs> เห็นเหรอ ผลักหรือดูด เอ้าขั้วไหนวะ นี่ไงปลาไปเลยโอ้ my โอ้ my god ได้ไง อ๋อฉันนั่งอยู่มันก็เลยอันนั้น โอ้ฉันบินแล้วเจอกันใหม่ไรหน้าสวัสดีค่ะ ไม่ทานอ่ะอ๋อ เฮ้ยได้ไงบล็อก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  please อ๋อ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยอ๋อ jump scare ตายละ
เขาปล่อยมิดแกนปะ
ไม่น่าอ๋อเข้ามาเอามาถ่ายรูป <laughs>
ไม่มีพี่ไม่มี
นี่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  เย่
ไม่มี
เอา
ไม่มี
ไม่มีบ้านไหนเลยเนี่ย
<chuckles>
เย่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 
เดี๋ยวนะ